สวัสดีครับพบกับคุณครูน็อตเช่นเคยนะครับวันนี้กายบริหารนะครับการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ โอเคนะครับวันนี้เราเป็นการใช้ขานะครับใช้ขาเราจะเตะขาไปด้านข้างนะครับ เนาะ นะครับก็ง่ายๆนะครับคนที่ทำได้ยืนเท้าเอวก็ได้นะครับเตะนะครับขึ้นด้านข้างนะครับเกร็งขาเกร็งสะโพกนะครับ เตะขึ้นมาให้สูงประมาณนะครับ ช่วงหลังเอ้ยช่วงเอวนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสลับกันเนาะเราจะทำข้างละ สิบสองครั้งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้หาที่เกาะนะครับผนังผนังบ้านก็ได้นะครับ เอายึดไว้เนาะเสาก็ได้นะครับยืนตรงนะครับยืนตรง เกาะนะครับเตะนะครับ ง่ายๆโอเคนะครับถ้าไม่ได้นะครับเปลี่ยนข้างก็ โอเคนะครับเปลี่ยนข้างก็ง่ายๆจับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เตะ จับไว้เพื่อการทรงตัวนะครับโอเคนะครับเราจะเริ่มข้างนี้ก่อนเลยนะครับสิบสองครั้งนะครับพร้อมแล้วไปอึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดแล้วก็สิบสองโอเคเปลี่ยนข้างครับ จับผนังไว้อีกข้างหนึ่งนะครับโอเคนะครับยืนตรงขาตึงพร้อมไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ดสิบสองโอเคนะครับเตะขาไปด้านข้างนะครับ ทั้งหมดสิบสองครั้งซ้ายกับขวานะครับ ทำได้แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณ Kru Notz ดูด้วยนะครับ นะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์